วันนี้นะครับก็จะเป็นการทำคลิปอำลาขุนช้างนะทุกคน
ใจหายแล้วทุกคน นี่ผมน้ำตาคลอนิดนึง
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นนะน้องได้อยู่กับขุนแผนมาสักพักหนึ่งแล้วครับปรากฏว่า สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับผมกำลังอยู่กับขุนช้างครับและคลิปนี้ครับจะเป็น คลิปสุดท้ายกับขุนช้างครับ ผมบอกเลยว่าหลังจากนี้จะไม่มีขุนช้างแล้วครับทุกคนไม่ใช่ว่าผมจะเอาเขาไปโผดหรือเอาไปปล่อยวัดนะทุกคนแต่มีความจำเป็นที่ผมจำเป็นต้องพาขุนช้างคืนกับเจ้าของเดิมนะครับไม่ใช่ว่าเจ้าของเดิมเขาอยากได้ขุนช้างกลับนะแต่หลังจากที่น้องได้อยู่กับขุนแผนมาสักพักหนึ่งแล้วครับปรากฏว่าเขาเข้ากันไม่ได้ครับ ขุนช้างกับขุนแผนเข้ากันไม่ได้เหมือนหนังเลยครับมันก็เลยจะเป็นต้องให้เขากลับบ้านเก่านะครับซึ่งอันนี้ผมก็ได้คุยกับน้องกิตเนาะที่เป็นเจ้าของที่เขาให้น้องช้างมาอยู่กับเรานะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าทั้งหมดมันเกิดอะไรขึ้นนะถึงมาเป็นคลิปวันนี้นะครับที่มาอำลาขุนช้างนะทุกคน
Okay.
เริ่มต้นจากตอนแรกเลยนะครับบอกกับคนดูแล้วว่าผมอาจจะไม่มีหมาเพิ่มหรือเลี้ยงหมาตัวที่สามนะผมจะมีแค่ขุนแผนกับพิมพิลาวงเล็บวันทองนะทุกคนแต่มีวันหนึ่งนะครับก็ได้คุยกับน้องกิตนะครับน้องกิตเขาก็เรารู้รู้จักกันเขาก็บอกว่าเขาไม่ค่อยว่างนะครับเขาก็จะมีงานเยอะนะครับตอนกลางวันไม่ได้อยู่ไม่ค่อยได้อยู่กับน้องก็เลยอยากที่จะหาเจ้าของใหม่ก็เลยเห็นว่าเราอ่ะมีคอกี้อยู่ด้วยก็เลยอยากให้น้องมาเข้าฝูงนะครับก็ก็นะคือจุดเริ่มต้นที่ผมได้เลี้ยงขุนช้างตอนแรกนะขุนช้างมาอยู่กับขุนแผนเนี่ยต้องบอกเลยว่าน้องเป็นหมาที่พลังเยอะและน่ารักมากตลอดสามวันเนี่ยเล่นกันแบบหนักมากไล่ดมก้นเล่นด้วยกันไม่มีปัญหาอะไรเลยเพราะเราจะเทสดูว่าเฮ้ยน้องอยู่ด้วยกันได้หรือเปล่าปรากฏว่าอยู่ด้วยกันก็สามวันก็อยู่กันปกติก็บอกกิจว่ามันก็อยู่ปกตินะก็น้องรักกัน happy ด้วยกันแต่ปรากฏว่าผ่านไปวันที่สามทุกคนมันเริ่มกัดกันทุกคนกัดกันโดยแบบทะเลาะกันอะ <laughs> ทะเลาะกันแล้วแล้ววันนั้นอะเออผมอะพยายามแยกเขากัดกันแล้วมันกัดเข้าไปที่นิ้วก้อยผมโดยแบบไม่ตั้งใจนะ เออมันก็กัดเข้าไปนิ้วก้อยผมข้างซ้ายหลังจากนั้นก็เลยจะหาวิธีแก้เฮ้ยทำยังไงไม่ให้มันกัดกันก็เลยทักหาครูเอกครับครูเอกก็ให้คำแนะนำมาหาวิธีแก้ร่วมกันก็เลยเป็นที่มาของคลิปที่ให้ขุนแผนกับขุนช้างดีกันครับ
ขอขุนแผนได้ไหม
โอเคครับผมเตรียมพร้อมนะฮะเดี๋ยวเราจะปล่อยขุนแผนเข้ามาครับทุกคนมาเลยนั่นคือจุดเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของซีรีส์ขุนช้างขุนแผนครับในแบบฉบับของสัตว์เอ๋ยครับหลังจากนั้นเราก็ถ่ายคลิปคอนเทนต์กันอยู่ในช่องสัตว์เอ๋ยเนาะถ้าใครได้เห็นก็จะมีเรื่องราวของเขาต้องบอกว่า ขุนช้างเนี่ยเป็นหมาที่เก่งมากนะทุกคนเป็นหมาฉลาดเขาเป็นลูกแชมป์นะลูกแชมป์แชมป์คอกี้ที่มีงานประกวดนะทุกคนเขาเก่งมากเขาเป็นหมาอัลฟาหมาอัลฟาคือหมาผู้นำนะครับหมาที่เกิดมาแล้วดูดนมตัวแรกมันจะพยายามกีดกันให้คนอื่นได้ดูดที่หลังมันมันจะดูดนมอันแรกซึ่งเป็นหมาที่ใหญ่ที่สุดของฝูงแล้วเขาก็มีความเป็นอย่างนั้นมาตลอดแล้วก็ทำให้เขาไม่ค่อยยอมใครอยู่กับคนตัวเดียวเขานิสัยดีนะครับแล้วอยู่พอให้ไปอยู่กับอาจารย์ก็นิสัยดีนะครับผมก็เลี้ยงมาสักพักหนึ่งก็แบ่งห้องกันระหว่างขุนแผนกับขุนช้างนะครับไม่ให้ปะทะกันไม่ให้เจอกันตามวิธีการของครูเอกได้บอกไว้นะครับก็วิธีการที่เราออกแบบร่วมกันแต่ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นยังไม่ได้ดีขึ้นตามวิธีการก็เลยเอางี้เราจะแก้โดยเอาขุนช้างไปฝึกกับครูก็เอาไปฝึกกับครูไว้เดือนหนึ่งแล้วก็เอาขุนแผนไปเจอพอไปเจอกันก็จูงนะครับได้แป๊บหนึ่งปรากฏว่ากัดกันอีกแล้วนะครับแต่ระหว่างที่ฝึกเดือนหนึ่งนะครูเอกบอกว่าตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะเป็นหมาที่น่ารักเข้ากับฝูงได้ดีแต่พอเอามาจูงด้วยกันกลายเป็นว่าเกิดการทะเลาะกันอีกนั่นหมายความว่าเฮ้ยเราส่งผิดหรือเปล่านะครับคนที่มีปัญหาคือขุนแผนนะครับก็เลยเอาขุนแผนส่งเรียนต่อเลยนะทุกคนนะครับอีกเดือนหนึ่งก็ชัดเจนครับครูเอกให้ข้อสรุปว่าขุนแผนมีปัญหาครับเป็นไม้แก่ดัดยากนะแล้วก็เข้ากับฝูงหมาตัวอื่นได้ไม่ค่อยดีชอบชอบหวงชอบชอบแยกเขี้ยวนะครับมันก็เลยเป็นที่มาเวลาขุนแผนเขาแยกเขี้ยวขุนช้างเขาก็จะเริ่มปะทะแล้วก็เริ่มสู้ปรากฏว่าครบหนึ่งเดือนเอามาเจอกันอีกยังไม่หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอพอผมเอากลับมาที่บ้านนะทุกคนมันก็ยังคงมีอาการแบบเดิมอยู่แล้วก็วิธีฝึกมันอาจจะต้องแบบให้น้องอยู่ในกรงนะแล้วก็เจอหน้ากันตลอดนะครับซึ่งตัวผมเองผมไม่ค่อยชอบเลี้ยงหมาในกรงนะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยผมไม่ค่อยชอบชอบเลี้ยงหมาในกรงก็เลยจะเอายังไงดีถ้าหมาอยู่อย่างนี้แล้วมันก็คอยระแวงซึ่งกันและกันจะกัดกันผมกลัวว่าหมาจะเครียดนะฮะเวลามันโตขึ้นก็เลยแบบตัดสินใจโทรไปคุยกับเจ้าของเดิมนะครับก็คือน้องกิตเขาก็บอกว่าอ๋อไม่เป็นไรก็ happy ช่วงนี้เขาก็ว่างขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พร้อมที่จะดูแลน้องอย่างเต็มที่ใจหนึ่งก็รู้สึกเศร้านะทุกคนที่แบบ <laughs> น้องจะไปแล้วนะครับใจหนึ่งก็รู้สึกดีใจที่หมาทั้งคู่นะครับจะได้อยู่ในบรรยากาศที่ดีกว่าเพราะมองว่าถ้าสมมติมันอยู่ด้วยความเครียดคงไม่มีความสุขแล้วครับแต่ต้องบอกเลยว่าขุนช้างเป็นหมาที่แบบ magic ทุกคนเขาเก่งมากนะเขาเป็นหมาที่เรียนรู้ได้ไวมากถ้าเทียบกับขุนแผนและพิมพิลานะครับเขาจะเป็นหมาที่ให้ทำอะไรก็ทำนะครับมีขนมนิดเดียวเขาก็ทำนะครับเหมือนจ้างร้อยเล่นล้านเอาง่ายๆนะครับเวลาให้เขาเล่นเขาก็จะทำได้ทุกอย่างเลยที่เขาที่เราอยากให้ทำขอแค่มีขนมให้เขาผมสอนเขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยวันเดียวแล้วเขาก็ขึ้นเองได้เลยนะโดยที่ไม่กลัวเซิร์ฟสเก็ตก็จะได้เห็นว่าเอ้ยคลิปที่เขาเล่นเซิร์ฟสเก็ตทุกคนน่าจะเห็นละคือวันนั้นก็คือเขาเล่นได้วันเดียวเลยก็เป็นหมาที่เซอร์ไพรส์ผมมากแล้วเป็นหมาที่พลังเยอะมากๆจริงๆขุนช้างเขาก็สามารถเข้าได้กับทุกๆคนนะแบบว่าใครมาเจอเราอ่ามาเล่นกับขุนช้างเขาก็พร้อมที่จะเล่นเขาเป็นหมาที่ชอบให้เรากอดนะครับให้คนอุ้มแล้วก็กอดตัวที่เขาได้เข้าได้ดีด้วยก็คือน้องพิมพ์นะเขาก็เล่นกันน่ารักนะครับเข้ากันได้ดีเลยแหละไม่ได้ไม่กัดกันนะทุกคนคนในสตูก็รัก น้องช้างเหมือนกันนะครับหรือว่าที่ขุนแผนกับขุนช้างมันทะเลาะกันอาจจะเป็นเพราะผมตั้งชื่อที่ไม่เข้ากันเป็นกาลกินีหรือเปล่าทุกคนนะครับวันนี้นะครับก็จะเป็นการทำคลิปอำลาขุนช้างนะทุกคนแล้วก็มาเล่าถึงทุกอย่างที่ทุกคนได้น่าจะได้รู้ว่าทำไมเขาจะไม่ได้อยู่กับเราแล้วนะครับแล้วก็ตัวขุนช้างเองอยู่กับเราประมาณสี่เดือนแล้วนะผมผูกพันกับน้องมากนะครับอาจจะอยู่กับเต็มๆกับผมประมาณสามเดือนนะเพราะหนึ่งเดือนถูกส่งไปเรียนผมก็ทำเต็มที่แล้วครับเพื่อจะให้ฝูงนี้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแต่ก็ไม่มีความสุขนะครับรวมถึงตัวผมเองผมก็ไม่มีความสุขนะครับถ้าน้องต้องอยู่ในในกรงนะครับก็เลยอยากจะมอบอะไรเล็กๆน้อยๆให้กับน้องนะครับก่อนมอบของให้กับน้องทีมงานเดอะสกาครับมีคลิปวิดีโอเซอร์ไพรส์ให้กับขุนช้างครับ
แม้เราจะไม่ได้สนิทสนมกันเหมือนขุนแผนถึงแม้เราจะไม่ใช่เป็นเพื่อนรักกันแต่เราจะคิดถึงนาย
ขุนช้างโชคดีนะดูแลสุขภาพด้วย
โชคดีนะครับขุนช้างอย่าดื้อนะครับ
ขุนช้างขอบคุณมากนะแวะมาที่สตูบ่อยๆนะ
เฮ้ขุนช้างเอ่อเสียใจมากที่ได้ รู้ว่าอยู่จะกลับไป อยู่กับเจ้าของเก่า Best of luck
ขอให้น้องน่ารักแบบนี้ตลอดไปนะสู้ๆนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องกัดกับพี่แผนแล้วนะ บายบาย
บายบายแล้วก็ลาก่อนละไอ้น้องรักสุ dog ขุนช้างเจอกัน
แม้ตัวเราจะห่างไกลแต่ใจของเรานั้น ยังไม่ห่างกันและเจอกันใหม่น้องรักขุนช้าง
บนท้องฟ้ามีดวงดาวประเทศลาวมีข้าวเหนียว ในกระทะมีไข่เจียว ใจดวงนี้ดวงเดียวจะมีแต่พิมพิลา เอาไม่ใช่พิมพ์เหรอโอ้ยขุนช้างบายน้อง
โชคดีนะขุนช้างน้องรักและพบกันใหม่ด้วยรักและห่วงใยด้วยน้ำใจจาก ยู บี ซี อันนี้ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวผมจะทำเสื้ออำลาเพื่อนนะครับให้กับขุนช้างนะครับปกติเวลาเราจะจากลาเพื่อนพวกม.ปลายอย่างนี้เราจะมีทำการเซ็นอย่าเยี่ยว อำลาเพื่อนให้เกียรติเพื่อนดิ ไอ้แผน
โอ้ย
มาดิ มาอำลาเพื่อนก่อนนี้แปะสติกเกอร์ แปะแปะ เนี่ยสติกเกอร์นะครับแปะเสื้อเอาตัวไหนดิเอาไหนจิ้มอ่ะอันนี้โอเคเป็นเค้กใช่ไหมอ่ะ แปะ แปะให้พี่ช้างอ่าแปะเข้าไปโอเคแปะไหนอีกเอาไหนจิ้ม โอเคเอานี้ ตรงไหนตรงนี้โอเค ปึ๊บโอเค ไหนอีกชอบอันไหน โอเคเอานี้ โอเค แผนตาแผนแล้วอันนี้มานี่แผนทำงานก่อนวันนี้เอาไหน เอา แก ไม่ต้องแย่งกันดิไม่ต้องแย่งกันเนี่ยเดี๋ยวได้ติดกันทั้งคู่เนี่ยทุกคนลูกผมเนี่ยอย่างวะเอาตัวไหนอีกให้ทำอีกอันนะเนี่ยอันนี้หรืออันนี้ อันนี้อันนี้ อันนี้อ่ะโอเค โอเคเรียบร้อยตาพี่แผนบ้างเดี๋ยวเพื่อนไม่อยู่แล้วเอาไหนทำให้เพื่อนหน่อยไอ้แผนโห มานี่มาเร็ว เลือกเอาอันไหนเอาตัวไหนเอา หมาอะไรวะเนี่ยไอ้แผน ไอ้เท้าดิ
ไม่ผมไม่ทำคุณช้างครับ
ได้ได้ยินอะไรหรือเปล่า สติ๊กเกอร์เอาไหน อ่าโอเคให้กินหนึ่งอันเยี่ยมมาก อันนี้เหรอโอเคเอาอันนี้ ติด เออโอเค ติดลงไป อันไหนอีกอันนี้นะลงไปอึ๊บโอ้ยโอเค โอ้ติดดีๆดิ อืมโอเค เรียบร้อยนะครับเสื้อโดยขุนแผนแล้วก็น้องพิมพ์นะครับ ขุนช้าง พ่อมีอะไรให้มาดูเร็ว มานี่มานี่รู้ไหมมีเซอร์ไพรส์จากน้องพิมพ์แล้วก็พี่แผน คือ นี่เราเสื้องอ เสื้อที่เขาตั้งใจติดมาให้ดูดิเดี๋ยวเพื่อนไม่อยู่แล้วเอาไหนทำให้เพื่อนหน่อยไอ้แผนโห เดี๋ยวใส่เลยนะครับเดี๋ยวใส่เลย เป็นไงพิมพ์ที่ทำให้เอาคุยกันดิปากไม่ยิงใส่กันโอเคนะครับก็เรียบร้อยนะครับนอกจากชุดนะครับผมยังมีของให้น้องอีกเนาะนี่ อาหารเอาไปกินให้อิ่มหนำสำราญนะครับสิ่งต่อมาครับอืม ปิ๊กปิ้วสับปะรดเนี่ยของเล่นที่เขาชอบนะครับ นี่ เขาชอบนะครับเขาชอบ แล้วก็สิ่งสุดท้ายครับผม ไงช้างจำได้ไหม ที่แข่งเซิร์ฟสเก็ตอะที่เราได้ที่หนึ่งอะชอบไหม พ่อก็จะคิดถึงเราตลอดนะเดี๋ยวเจอกันอีกเนาะ แต่สิ่งหนึ่งครับก่อนที่จะพาน้องขุนช้างครับไปคืนเจ้าของครับไปเจอกับเจ้าของผมก็อยากให้เขาได้แบบทำกิจกรรมมีความสุขนะฮะได้เล่นก่อนแล้วก็ได้อาบน้ำตัวหอมๆครับเราพาขุนช้างไปทำ activity แล้วก็ไปอาบน้ำให้เนื้อตัวสะอาดก่อนครับผมไปเลยครับ โอเคครับผมจะพาไปขุนช้างครับผมไปเล่นน้ำครับผมมาช้างเล่นน้ำไป ไปช้างเล่นน้ำ มาเลย น้องแนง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  เฮ้ยมันตัวเล็กจัง ตัวเล็กมากเลยเนี่ยผอมนะเนี่ยไปทางโน้นทางโน้น นี่คือหมาแชมเปี้ยน ขึ้นขึ้นโอ้โหเดี๋ยวมันมาจะ โอ้โห โอ้ยตกตกตก โอ้โห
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 Energy เหลือจริงๆเนี่ยตัวเนี้ย
นี่
ทานหมดแล้วเราชาร์จแบต
ตอนนี้ขุนช้างอาบน้ำเสร็จแล้วครับเรากำลังจะพาขุนช้างนะครับไปหาเจ้าของเก่าครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ เป็นไงคิดถึงไหมอันนี้เสื้อพี่แผนกับพี่พิมพ์ทำให้ทำอำลา น้องเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้แล้ว
ไถได้ใช่ไหม
ใส่ได้เลยวิ่งขึ้นเองเลยถ้าถ้าเอาแบบว่าเซิร์ฟสเก็ตวางน้องก็จะวิ่งขึ้นได้เลย
ไถได้เลย
แอบใจหายอยู่ไม่เจอน้อง
อืม มาได้มาเล่นได้พี่
ได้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 
ได้มาเล่นได้ตลอดใช่
เดี๋ยวบางทีอาจจะแบบอาจจะยืมตัวน้องไปถ่ายบ้างบางวันอือฮึ
ไปถ่าย ได้ได้ได้เอามาเลยครับเอามาเลยครับเขาได้ฉี่เป็นที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ไอที่ใหม่อาจจะต้องต้องฝึกก่อนแต่น้องพลังเยอะมาก
เล่นฉี่อะเนาะ
พลังเยอะจริงแบบสไตล์นั้นอ่ะมันเป็นสไตล์สไตล์แชมป์นั่นแหละเราแบบพามันมันวิ่งพามันแบบผ่านสิ่งกีดขวางนี่คือแบบปั๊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 บเขาน้องจะจะกระโดดได้แล้วก็ตัวเบาหมาเก่งอ่ะหมาฝึกง่ายฝึกง่ายจริงผมว่าหมาเป็นหมาที่มีพรสวรรค์หมามี
อืมอืมอืม
talent ต้องต้องให้ไปให้สุดจริงๆผมว่าจิตส่งเสริมมันได้อยู่แล้ว
ได้ได้
เออเอาให้มันเต็มที่เป็นหมาแชมป์ให้มันสมกับเป็นลูกแชมป์ก็ไปต่อเลย champ of the champ อีกทีนึง
แล้วมันจะเครียดไหมพี่ว่าไม่ได้เจอเพื่อนไม่เจออะไร
มันชอบอยู่กับคน
อยู่กับคนมากกว่าถูกไหม
มันชอบอยู่กับคนมากกว่าแต่แต่อยู่กับเพื่อนต้องพาไปเจอด้วยเพราะเพื่อนเรื่องเรื่องของการเข้าฝูง
อืม
เดี๋ยวผมขอตัวแล้วครับ
ได้ครับพี่บี้
อือฮึมีอะไรก็บอกนะ
พี่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ใจหายแล้วทุกคน นี่ผมน้ำตาคลอนิดนึง
แค่ สี่เดือนนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราค่อยมาเยี่ยมน้องเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคน ถ้ารักขุนช้างก็กดไลค์นะทุกคนแล้วก็กด subscribe นะครับโอ้ หมาตัวป่วน นะครับฝากไปติดตามช่องสัตว์เอ๋ยด้วยนะครับผมก็จะมีคลิปของขุนช้างอย่างนั้นเยอะนะสับตะไคร้สัตว์เอ๋ยครับแล้วก็บ๊ายบายคอมเมนต์ลาขุนช้างแล้วนะ